มากับแฟนไปอีกเศร้าเศร้า
โอ้ย
มากับแฟนไปอีกนี่ก็มาไม่รู้สเต็ปเลย
ไม่เหมือนน้ำเลย
อุ้ย
อุ้ยปิดมาตั้งนานแน่ บอกแล้วอาดัมบอกอาดัมแล้วอย่าบอกใคร
ไปอี ก ค่ะ
แล้วกูก็ลืมเขาเอามันดีคนเดียวเออลืม
เออ ได้น้ำได้ ไปไกลเลยไปไกลเลย
ขายอะ
น้ำ ของพี่อะไรวะพี่เก๋เอาคู่เอาทุกอย่าง <laughs> เอาเดี๋ยวคู่เอาทุกอย่าง
เออขอโทรศัพท์ไปขายแป๊บ
เออพี่เก๋เว้ย
ไหนพี่เก๋
เราต้องแนวพี่เก๋ต้องแนว
แนวแนวแนว
เกลียด เกล เกลียด
cross cross cross
อ่า
cross เดี๋ยวนะ
นี่นี่ถ่ายตรงส่วนไหนวะนี่ถ่าย
เอาขาเดี๋ยว
เอาหน้า
ตรงส่วนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขาด้วยไหมล่ะ
ถ่ายถ่ายส่วนไหนวะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่า โอ้โอ้อ่ะ เอากี่ลูก
ทำไมทำกับพี่อย่างนี้
เอากี่ลูก
ได้พี่จะลงรูปขานี่แหละ
เดี๋ยวเช็คก่อนขาใหญ่บอก
เดี๋ยวเจอรูปอะไรนะ
รู้สึกเหมือนมีเซลลูไลท์ ไม่เป็นไรถ่ายมุมต่ำ
ขาแล้วหน้าด้วย
คือหนูว่าไม่ได้ขาใหญ่หรอกแต่ไอ้นี่มันขาเล็กเกินปกติไงพออยู่ใกล้ๆมันแล้วก็ดูมันเป็นอีขาใหญ่ไง
อะไรล่ะ เออ
แม่งขยับทีก็เหมือนแบบไขมันกระเพื่อม
เออ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขึ้น
ไหนก็ไม่เก๋มาแล้ว ไม่
จะได้ถ่ายไหมอันนี้จะได้ถ่ายไหม
อ๋อ นี่ครับ ใส่แว่นตาดำแล้วมองไม่เห็น มาไปอีก แกะ นี่ตัวเหนียว
เออเมื่อกี้เขาเห็นไอ้นี่ด้วยของเล่นน่ะถ้ามาเป็นคู่เราจะได้ลดราคาไม่จำกัดเพศด้วย
น้ำ
อ้าว นี่แกงบ้านเดี่ยวแต่เรียก อะไร อะไรนะอะไรอะไรอะไร